สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนหาพื้นที่นะครับของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขั้นตอนแรกนะครับ เราไปดูลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในข้อที่ 2 กันก่อน นะครับรูปลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะจะมีด้านอยู่ 2 แบบ นะเราจะเรียกว่าด้านกว้างและด้านยาว นะครับให้ลองสังเกตดูซิว่ารู้ไหมว่าด้านไหนคือด้านกว้างและด้านไหนคือด้านยาว สำหรับใครที่ ยังจำแนกไม่ออกว่าด้านไหนคือด้านกว้างและด้านยาวนะครับให้นักเรียนสังเกตดูที่ตัวเลข ข้อที่ 2 ให้มาคือ 8 กับ 3 ให้ดูว่าตัวเลขไหนมากที่สุด มากสุดคือเลขอะไรครับคือเลข 8 ดังนั้น 8 มากสุดแสดงว่าจะเป็นด้านยาว นะส่วนตัวเลขที่น้อยที่สุดจะเป็นด้านกว้าง นะจากนั้นเมื่อเราจำแนกออกแล้วว่า ด้านของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีอะไรบ้างเราก็จะมาเข้าสูตรนะครับสูตรการหาพื้นที่ก็จะเกี่ยวข้องกับ กว้างยาวเมื่อกี้นี้นะสูตรของมันคือ กว้าง คูณ ยาว นะครับ หรือ ใครจะจำเป็นยาว คูณกว้าง ก็ได้นะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับมาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 สังเกตตัวเลขให้อะไรมาบ้าง ตัวเลขให้มาคือ 7 และ 4 ดูตัวเลขที่ยาวที่สุดก่อน ตัวเลขยาวที่สุดคือ 7 นะครับแสดงว่าจะเป็นด้านยาวส่วนตัวเลขที่น้อยที่สุด ก็จะเป็นด้านกว้าง เมื่อได้แล้วเรา ลงสูตรเลยสูตร คือ กว้าง คูณ ยาว บรรทัดต่อไปแทนค่า กว้างเราให้เป็น อะไรครับ ให้เป็น 4 แทนเป็น 4 ยาวเราให้เป็น 7 นะครับแทนเป็น 7 ดังนั้น4คูณ7 7 4ได้เป็น 28 จากนั้นมาดูนะครับเราจะต้องตอบเป็น 28 อะไรนะหน่วยของมันคืออะไร การหาพื้นที่เมื่อหาเรียบร้อยแล้วหน่วยที่จะต้องใส่คือคำว่า ตา ราง นะครับแล้วตามด้วย อะไรตามด้วย หน่วย เดิม หน่วยเดิมคืออะไรก็ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ นะครับโจทย์ให้หน่วยมาเป็นอะไรมานะ ข้อที่ 1 ให้มาเป็นคำว่าหน่วยดังนั้น ข้อที่ 1 นี้เราจะต้องตอบว่า28ตาราง หน่วย นะครับ มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เมื่อกี้เรา บอกไปแล้วว่าด้านไหนคือด้านกว้างและด้านยาว ดังนั้น เดี๋ยวเรามาเขียนสูตรแล้วก็แทนค่ากันเลย สูตรของมันคือ กว้าง คูณ ยาว บรรทัดต่อไปแทนค่ากว้างให้เป็น 3 คูณกับ 8 3 8 24 อย่าลืมหาพื้นที่ เสร็จแล้วใส่หน่วยคือคำว่า ตาราง แล้วตามด้วยหน่วยเดิม หน่วยเดิมย้อนกลับไปดูข้างบน ให้เป็นหน่วยอะไรมา ให้มาเป็นเซนติเมตร ดังนั้น ข้อที่ 2 นี้จะต้องตอบว่า 24 ตาราง เซนติเมตร นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าง่ายๆนะ ทบทวนสูตรอีกหนึ่งครั้งก่อนจบนะครับ สูตรรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือ กว้างคูณยาว ยังไงก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ